ผลการออกเลขวันหวยฮานอยฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก สามศูนย์ สามศูนย์ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สามเจ็ด สามเจ็ด รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก ห้าสามเจ็ด ห้าสามเจ็ด นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยเฉพาะกิจได้รับเงินกันทุกคนนะจ้า ฝากไว้ในด้วยจ้า ซับตะไคร้กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยพิเศษ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า